โอเคครับผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ PixKer อาร์แซครับ
We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับไม่ได้เจอกันนานอะไรก็สัปดาห์กว่าเนาะ จะพยายามลงคลิปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผม เราอยู่ใน map Attack on Titan นะครับรอบนี้นะครับผม มากับทีมงานนะครับผม เพราะว่าจะมาสอนเล่นคร่าวๆด้วยนะครับผม คือผมเล่นมาได้คร่าวๆแล้วเนาะจากการเล่นนะครับผม คือเนี่ยครับ stack นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไป เล่นคร่าวๆกันเลยนะครับผม ไปครับผมไป วี ผมการเล่นคร่าวๆครั้งนี้นะครับผม คือ มันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนครับผม คือภาพมันก็ค่อนข้างจะสวยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ แหลกนะครับผม ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับผมการฆ่าไททันนะครับก็ต้อง ปาดคอนะครับผมเป็นอะไรที่เข้าใจกันง่ายนะครับผม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทีมงานครับใจเย็นครับขอคลิปก่อนครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบไททันนะครับเดี๋ยวให้ทีมงาน นำครับผมเดี๋ยวผมยิงสลิงใส่ทีมงานครับทีมงานครับ นะครับหาไททันครับ ไปครับผมไปโอเคครับเจอไททันแล้วนะครับผม นี่ครับเราก็ยิงไปครับผม <coughs> โอ้แป๊บนึงครับเป็นหวัดนะครับโอเคครับช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับผมก็ขอโทษด้วย คือการเล่นคร่าวๆนะคือการนะครับยิงครับ ถ้าจะยิงข้างขวานะครับคือกด E ครับผมข้างซ้ายครับกด Q ครับอะไรวะ คือ ถ้ายิงสองข้างนะครับก็คือนี่ครับ ง่ายๆเนาะ คือจะหมุนก็อย่างนี้ครับผมกด A กับ D นะครับผมนี่ครับการหมุนมาปาดคอนะครับนี่ครับคร่าวๆเนาะ ก็คือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับผม นี่ เป็นไง พอได้นะครับพอได้ เดี๋ยวให้ทีมงานหาท่านนี้นะครับผมไปทีมงาน ตามไปไป ไปไปเอา ไป เป็นพาหนะทำยานพาหนะนะครับ เอาทีมงาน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 โอ้โหผมบั๊ก โอเคโอเคนะผม เราเจอท่านแล้วไปปาดแขนครับผม ความจริงคือผมอัดคลิปนะครับรอบหนึ่งแต่ว่า มันเกิดปัญหานะก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับทุกคน ตอนแรกก็สอนคลิป สอนไปแล้วนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลอง คิวสัก10คิวเนาะโดยไม่ตายดูนะครับ ถือว่าเป็นภารกิจ ในคลิปนี้เลยเนาะ ถ้าคือแบบทำไม่ได้คือไม่จบคลิปนะโอเคปะ คลิปจะได้ยาวๆหน่อยไม่มีคลิปลงละ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งเห็นวะคืออะไรวะ เฮ้ยนี่มันในบีดเทพบรณะปะเนี่ย ใช่ปะทรงผมเดียวกันเลย โอ้ ตอนนี้ผมคิว2แล้วเดี๋ยวคิวสัก12เนาะเพราะว่ามันได้มาสัก2แล้วมันโกงกันไปนะ ทุกคนครับคือผมจะ100 sub แล้วเนาะก็อย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยเนาะกด sub ด้วยนะ โอเคครับผมทีมงานผมไล่ฆ่าแล้ว ผมจะได้คิวไหมเนี่ย ผมจะ100 sub แล้วนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม จะได้100 sub นะครับผมจะได้แจกผลโมจิเนาะคือผมวางแผนว่าจะแจกผลโมจินะทุกคน ก็ใครอยากจะ ได้ผลโมจิหรือว่าอยากได้อะไรในเกมไหนก็บอกนะครับผมคือผมจะแจกพวก Robux เนี่ยนะครับใน Roblox เนี่ยครับแจกใน Roblox เนี่ยครับ ใครอยากได้ก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม คลิปผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับผม ก็โอ้โหทีมงานคุณน้าผมอีกแล้วนะ
おはよう。
โอ้โห อุ้ย อย่าโอ้โหแม่งมันแบบ มันฆ่ายากมากทุกคน ใช่โอเค แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ ผมยังไม่ตายถ้าผมตายผมคือ นั่นแหละคลิปมันจะไม่จบเข้าใจปะ เนี่ย เข้าหลังให้ปล่อยหลังให้พี่อย่างงี้ก็สวยสิจ้า ย่า ย่าโอเคโอเค เฮ้ย แตกไปดิบอกแล้วอย่าปล่อยหลังให้พี่น้อง ไม่ดีนะไอ้หนู ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมไททันมันต้องใส่กางเกงนะครับทุกคน ไททันบรรพบุรุษปะเนี่ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยกูตายกูตายเอ้า วี ปาดไปปาดไป ปาดไปครับทุกคน กี่คิวแล้ววะ6คิวแล้วทุกคน อีก4คิวอีก4คิว อีก4คิวบ้าอะไรอีกไม่กี่คิวทุกคน เฮ้ยไม่โดนโอ้โหพูดไปก่อนพูดไปก่อน เขาเรียกว่าตั้งหลักครับทุกคนเขาเรียกว่าตั้งหลัก เขาเรียกว่าตั้งหลักครับทุกคน เขาเรียกว่าตั้งหลักทำไมตายยากจังวะ รอบหน้าไปเล่น Blox Fruits บ้างดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมใครอยากมาเล่นกับผมก็ หลังไมค์ได้นะครับผมใครอยากเล่นเกมนี้กับผมก็หลังไมค์ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดีไว้ให้เนาะใครอยากเข้าไปเล่นก็เข้าไปได้เลยเนาะโอเคจัดไป ครับ คือฆ่าได้7ตัวแล้วเนาะทุกคน ไปครับยิงไปครับ การเล่นเฮ้ยเอาท่านหมุนได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ย What the fuck เกมนี้ไม่มีวิปริตนะครับทุกคน เนี่ยครับเวลา แบบ ถ้ามันเกิดอะมันจะมีฟ้าผ่าลงมามันทำให้เรารู้ได้ว่า อนาคตมันอาจจะมีพวกเราอาจจะแปลงร่างได้นะทุกคน ผมก็ทฤษฎีเหมือนกันครับอย่าว่าผมเลยเนาะ โอเคครับผม ยิงไปครับยิงสลิงไปครับ ปาดคอไปครับ ถ้ามันตายยากนะครับทุกคน ผมไม่สนนะครับผม เกมนี้ค่อนข้างจะ เกมนี้คือฟาร์มคือมันเป็นแนวฟาร์มเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องฆ่าไททันเนาะ เนี่ยครับมีทีมงานมาช่วยนะครับผม เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับทุกคนแต่ว่า ผมจะอธิบายอีกคร่าวๆก็คือการวิ่งนะครับผมคือการกดนี้นะครับกด W 2 ครั้งนะ เป็นการวิ่งนะครับผม ก็ ผมคิวได้8แล้วผมคิดว่ามันดูง่ายไปเดี๋ยวผมจะคิวให้ได้สัก15นะทุกคน จัดไปนะครับผมตอนนี้คือ8แล้วคือเราจะไม่นับคือเราจะนับไอ้2อันแรกด้วยนะ คือ2คิวแรกอะ มันจะได้ เร็ว ตาแขนได้ทำแล้วครับทุกคน เฮ้ยโอ้โห ทีมงานเราเขาตัดขาไปแล้วครับทุกคน ทีมงานครับอย่ายืนนิ่งครับทีมงาน ปาดคอไปครับ ปาดตานี่หว่าไม่ใช่ปาดคอ เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะโอ้โห ผมก็เซียนอยู่นะเซียนก็บ้าแหละโอเค โชว์อ๋อ ผมว่าผมเริ่มอาการหนักแล้วนะครับทุกคน ผมว่าผมควรได้พักนะครับ ช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับผม เพื่อจะแบบช่องมันจะได้ไม่เงียบเหงานะครับทุกคน เดี๋ยวคนดูจะได้เพิ่มขึ้นบ้างนะเฮ้ย ผมคิดว่าผมจะตายโอ้โหทีมงานยืนนิ่งเลยครับทุกคนทีมงาน AFK ครับ ว่าจะให้ทีมงานโชว์อะไรต่างๆเลย ทำไมถ้ามันเยอะจังวะตรงนี้ ผมกลัวผมตายว่ะ โห มันตายยากตายเย็นจังวะ โอ้โหทุกคน มันตายยากตายเย็นเกิน โอ้ เราวิ่ง ออกไปรับตีนเฮ้ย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 ผมพูดเล่น เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะ เฮ้ย ทีมงานอยู่ไหนวะทีมงานผมจะแตกแล้วมันคือมันต้องมีคนรอซับด้วยนะครับทุกคน แต่ถ้าคนเก่งจริงเขาก็จะไม่จำเป็นต้องรอซับนะครับทุกคน โอเคโอเคโอเคทำไมยินทีมงานยินนี่วะ โอ้โหได้ทั้งโคตรเยอะอ่ะ ผมไม่เอาแล้วตรงนี้มันเยอะเกิน ทีมงานยืน AFK เฉยเลยทุกคน ไม่เป็นไรครับคลิปเราต้องเดินหน้าต่อไป ใครที่อยากให้ผม แจกของอย่างอื่นเช่นผลอย่างอื่นก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมคือผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะแจกอะไรนอกจากผลโมจิ คือแจกผลโมจิผมก็คิดหนักนะ คือ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าทุกคนต้องการแหละที่ให้ผมแจกอะไรนะ ก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แต่ขอ100 sub ก่อนนะ จะแจกให้นะครับทุกคน ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับทุกคน ทำไมผมฆ่าไม่ได้เลยวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ทีมงานรัดโอ้โหทีมงานจะเฮ้ยทีมงานผมจะตายทีมงาน ตายตายทีมงานเออไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้ my god โอ้ my god พอครับผมเปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหัน <laughs> คิว10คิวพอแล้วทุกคน คือมันไม่ได้ง่ายนะครับคนผมลืมสอนนะครับการชักดาบนะครับคือการกด1นะครับผม แล้วก็กด R นะชักดาบออกมาเนาะ5ตัวเป็นไง คือคลิปนี้มันไม่ได้มาไงแต่มันมาสอนแล้วก็รีวิวเกมไปด้วยเลยชั่วคราว รีวิว map รีวิว map รีวิว map สุด epic นี่ไงเป็นไงเมื่อกี้คิวไม่ได้โอ้โหแล้ว เสีย คิว โคตรเสียคิวอะครับทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือทางบ้านผมค่อนข้างเสียงดังนะครับผม ไม่รู้ว่าทำไมชอบเสียงดังจังเลย ทีมงานผมรู้สึกนิ่งๆเงียบๆเนาะ เฮ้ย อุ้ยไททันเกิดเยอะเกินไม่ไหว ต้องได้5คิวแล้วครับวันเนี้ยผมบอกเลย แตกไปดีแตกไปดีเพิ่งเกิดอะแตกไปดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด แตกไปดีเฮ้ยเฮ้ยไม่แตกไม่แตกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทุกคน ผมต้องคิวใหม่ใช่ไหมผมต้องคิวใหม่ใช่ไหม คือถามว่าทำไมพี่ไม่กด ตัวที่มันขึ้นมาให้กดคือ มันมีโอกาสยากมากครับที่จะกดแล้วจะหลุดออกมาครับคืออย่าไปกดเลยดีกว่ารอเกิดดีกว่านะครับทุกคน ผมจะเป็นหน่วยสำรวจ รีวายให้ได้เลยนะครับทุกคน เฮ้ย คือเกมนี้ข้อเสียคือเราแปลงร่างเป็นไททันไม่ได้เนาะ คือถ้าแปลงร่างได้น่าจะ แบบไล่ทุบไททันมันเนาะครับ เราก็รอเกมอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อเกมจะอัปเดต แล้วก็สักพักเกมก็จะปิดนะครับผม โดนลิขสิทธิ์นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมคาดคะเนไปเนาะไม่ว่ากันนะครับทุกคน เกมนี้ผมได้1คิวแล้วผม ได้1คิวนะครับผม โอเคมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการฆ่าไททันครั้งนี้นะครับผม ผมเจอทีมงานแล้วทีมงานเขาเพิ่งเดินหน้าที่ปฏิบัติไปไหนมาก็ไม่รู้นะครับผม เข้าห้องน้ำนี่เขาปวดขี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีมงานไม่ว่ากันนะครับผม ทีมงานจะสิ้นเดือนแล้วรอรับเงินเดือนนะ ปุ๊บ ชุบ ทีมงานคนนี้เขาแบบทำหน้าที่ที่ดีมากคือเขามาตั้งแต่คลิปแบบต้นๆตั้งแต่ผมแบบเปิดช่องแรกๆเลยนะครับคือผมรับเขามาเป็นทีมงานนะ คือตอนนี้ขาดทีมงานอีกเอาไททันมันไปไหนหมดวะ ผมว่ามันอยู่ตรงนั้นหมดแน่เลยที่เราฆ่าไม่ได้นั่น นี่ไงอออยู่เนี่ย ไปเราจะไปไล่ฆ่าอยู่ข้างๆปราสาทนี่มันเยอะจริงๆนะครับทุกคน เฮ้ยจุ๊บ โอ้โห มันจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทีมงานเขามาทันผมปะเนี่ย ผมว่าเขามาไม่ทันผมแน่เลย เขาตามผมไม่ทันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยผมจะโดนกัดโอ้โห ทำไมเขาดุจังวะ เฮ้ยทีมงานมาแล้วครับผม ทีมงานมาแล้วครับผม ทีมงานโอ้โคตรเยอะอะทุกคนโคตรเยอะโคตรเยอะคือแบบเยอะเยอะแบบเยอะจะจัดเอาผมบั๊กทุกคน เอาหัวหลุดมา ผมบั๊กผมบั๊ก ผมบั๊กผมบั๊ก โอ้มันเยอะเกินมันเยอะเกิน จังหวะนี้แหละ แตกไปดิ โคตรผมบั๊กอ้าวอยู่ในดวงตีนอยู่ในดวงตีน5 คิวแล้วครับผมภารกิจเสร็จสิ้นวุ้ย ภารกิจต่อไปเนี่ยเลยคือเอาไม่ให้หมดในนี่แหละ เฮ้ยทีมงานโดนฆ่าโอ้โห ทีมงานครับผมขอโทษ เฮ้ย ย่าผมรอทีมงานมาอยู่นะครับผม ผมสู้คนเดียวไม่ได้แน่เลยแม่งเยอะจริง มันหิวโหยไปไหนวะ ป่าไปดีป่าไปดีเฮ้ย ป่าไปดีป่าไปดีโอ้มันเยอะเกิน มาแล้วทีมงานผมมาแล้วทีมงานมาแล้วมาทีมงานมาแล้ว โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ โคตรเยอะโคตรเยอะ โคตรเยอะเลยว่ะ โคตรเยอะเลย เฮ้ยมันหันหลังให้ผมหันหลังให้พี่อย่างนี้ก็สวยสิ หันหลังให้ผมอย่างนี้ก็สวยสิครับ เฮ้ยอุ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 ้ยหันหลังนี้ ต้องตั้งหลักก่อน ทำไมทีมงานเขาโหดจังวะ ทีมงานเขาโหดจังวะ เฮ้ย ทีมงานเราจะโดนแดกวะทีมงานเราจะโดนแดกทีมงานเราจะโดนแดกไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้การ ได้8 คิวแล้วทุกคน ตอนนี้คือปัญหาจะจัด ทีมงานหลุดมาแล้วทีมงานหลุดมาแล้วโอ้โห เขารอดไหมเขาพอไหวอยู่ไหมเขาพอไหวนะ <coughs> ภารกิจนี้เราจะต้องสำเร็จเราจะต้องก่อกู้วอลมาเรียให้ได้โอ้โห เยอะเกินเยอะเกิน โอ้โหไททันอะไรอีกเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เนี่ยเอานี่เอาดัซซี่ก่อน อย่ารอเยอะ อย่ารอเยอะอย่ารอเยอะเฮ้ยไททัน ทีมงานเราอยู่ไหนวะ เรียกร้องแต่ทีมงานเลยตอนเนี้ยจุดนี้คือแบบทีมงานคือ the MVP the best เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ถ้ามันเอาอะ ไททันมันเอาไททันมันเอา คือที่ผมพอเล่นได้คร่าวๆแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้เทคนิคการแบบปาดคอเดียวตายอะไรเงี้ยคือที่ผมปาดคอได้น่าจะฟลุกแหละครับทุกคน แต่ทำไมไททันมันเยอะจังวะผมจะฆ่าได้ไหมเนี่ยโอ้โห เดือดจังครับเดือดจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแดกแต่ยังไม่เป็นไรครับภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนาะ โอเคครับผม ใครที่อยากให้ผมมาเล่นอีกก็กดไลค์นะครับผมให้ถึงสัก5ไลค์นะครับขอสัก5ไลค์เนาะ พี่จะฆ่าครบไหมเนี่ยผมจะฆ่าครบไหม มันเยอะเกินนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้โหทีมงานช่วยได้สวยจริงๆเลยครับผมโอเคทุกคนผมบั๊กครับ ไม่เป็นไรนะผมโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณที่ <laughs> รับชมมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอให้ท่านหายกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมบักครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้เนาะ อาการบักสุดหล่อเท่ของผม โยโย โยโย่ motherfucker โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าผมจะ อย่า <coughs> ให้ผมผิดหวังนะครับผมขอสัก5ไลค์หน่อยนะครับ เย่เย่ เจอกันคลิปหน้าครับ see you again ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปละ